นี่คือฉบับแปลเป็นภาษาไทยครบทั้งหมดตามคำขอของคุณ โดยคงรูปแบบเดิมไม่มีเครื่องหมายอัญประกาศไม่มีหัวข้อไม่มีหมายเหตุเปิดด้วยคำแนะนำช่อง Marines Americain และลงท้ายด้วยการบอกให้กดติดตาม ขีดขีดขีด Marines Americain ขอขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศที่อธิบายอย่างละเอียด เข้าใจง่ายและครบทุกมิติวันนี้เราจะพาทุกคนไปสู่การรีวิวระบบป้องกันภัยทางอากาศ สองพันยี่สิบหก S สามร้อย ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจากตระกูลระบบที่ได้รับความนิยมและถูกพูดถึงมากที่สุดในโลก ระบบนี้ถูกปรับปรุงอย่างต่อเนื่องหลายทศวรรษ และในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการยกระดับเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ เช่นเครื่องบินความเร็วสูงแพลตฟอร์มล่องหนอาวุธโจมตีจากระยะไกลและอากาศยานไร้คนขับที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในบันทึกวิดีโอนี้เราจะพาคุณสำรวจการทำงาน